ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter
เอามาคุยต่อถามนิดนึงอย่างก๊อฟไม้เนี่ยเรารู้จักชื่อจริงแซนแบงค์ชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
พิสุทธิ์
พิสุทธิ์
พิสุทธิ์กับ
พิเศษครับ
พิเศษ
เออพี่
แล้วก็พิชยะ
พิพิชยาครับ
พิชยะ
พิชยะ
ไม้พิรัต
พี่อ๋อพี่
วิรัตอ๋อ
พี่ลานโอ้
หมดเลย
พิ
ยพี
แล้วเนาะ
พิหมดเลย
หมดเลย
พี่น้องพี่น้อง
น้องน้องน้องสาวอ่ะ
พลอยชมพูอะ
พลอยชมพู
โอ้ย
อื
เก่งเนาะ
ม
แล้วห่างกันคนละสามปีสามปีสามปีหมดเลย
นี่นับถือคุณแม่
อืม
ใช่ประมาณนั้นครับสามปีบางคนมีคนหนึ่งสองปี
ประมาณ อย่างก็ว่าไม้สองปีครึ่ง
ก็คือพี่น้องก็จะสนิทกันหมดเลย
ใช่ครับก็โตโตมาด้วยกันอยู่ด้วยกันมา
มันจะแบบคุยกันเป็นเรื่องๆแบบว่าสมมติว่าคนคนนี้ปรึกษาเรื่องอะไรคนแต่ละคนจะถนัดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับพี่แซนเงี้ยก็จะคุยเรื่องแบบคอนโดตอน
ตั้งแต่เด็ก
อืม
ตอนโตขึ้นมาแล้ว
อ๋อคอนโดพี่แซนคุยเรื่องคอนโด
ใช่
เราเราเราจะรู้จักแฟนได้คอนโด
พี่แซนอ่ะ
เออ
พี่แซนอ๋อคุณคุณนี่เรื่องคอนโดมาตั้งแต่ไหนแต่
เออ
คือ
ไรแล้วใช่ไหม
พี่แซนจะเป็นคน
ประเด็นประเด็นย้อนประเด็นไปเรื่องไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่คือพี่แซนพี่แซนเขาจะเป็นคนปล่อยคอนโด
อ่า
เป็นคนแบบมีแบบถือคอนโดไว้ของที่บ้าน
อ่า ไม่ก็ทำทำ
อ่
ไว้เขา
เออ
า
เรียกอะไรนะ
อ่าก็ธุรกิจอสังหาคอนโ
อสังหา
ใช่
อ่
ด
อ่า
า
อ๋อก็คือลงทุนกับ
ปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยลงทุนนะครับ
ปล่อยเช่า
ลงทุนกับเออเกี่ยวกับคอนโดเกี่ยวกับ
อืมอืม
ใช่
property
ใช่ใช่
อืม
ก็จะถามพี่แซนว่าเฮ้ยก็ซื้อคอนโดซื้อแบบแบบช่วยหาหน่อยอะไรเงี้ยมีตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็เขาจะ
อืม
อืม
รู้เยอะว่า
อืม
ที่ไหนมีอะไรขึ้นใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับ
เคยมีคนสงสัยว่าก๊อฟไม้เป็นแฝดกันเคยมีคนสงสัยจริงเหรอ
เออแต่แรกๆโอก็โอก็งงเนาะเออ
แรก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 ๆคนจะแบบสังเกตตอนหลังๆจนกระทั่งไม้สูงขึ้นเลยเขาก็แยกออกว่าแบบเฮ้ยน้องเอาตัวน้องที่สูงสูงพี่ที่แบบเตี้ยกว่าอะไรเงี้ยเออ
หน้าเหมือนกัน
เคยแย่งสาวคนเดียวกันไหม
ก็ไม้เคยชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
เฮ้ยตีกันไหม
เอออยากรู้เลย
ไม่ตีไม่ตีกัน
ใครเหรอก๊อฟคนผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เออ
อุ้ยนานแล้วตั้งแต่
อ่ะ
นานแล้วตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่
ตอนตอนเรียนตอนเรียนตอนเรียน
อ๋อ
เด็ก
ตั้งแต่
เหรอ
คือเวลาอยู่โรงเรียนมันก็จะแบบคุกคีกันอยู่แค่แบบเป็นกลุ่มๆนะมันก็เจอกันแค่นั้นอะไรเงี้ย
อ่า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 
ๆอืม
เอาเราแย่เราแย่งกันไหมหมายถึงว่าหรือว่าเออตีกันไหม
ตีกันไหมลูก
ไม่ก็ไม่ไม่ได้ตีอะไรครับอืมใช่
อ๋อแค่บอกว่าโอ้ยคนนี้น่ารักชอบเหมือนกัน
จริงๆชอบฝรั่งแล้วมีฝรั่งมันมีอยู่คนเดียวในนั้น
อืม อืม
โอ้ย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีนะฮะ
ญี่ปุ่นก็มีใคร
ญี่ปุ่น โมโมโกะไง
อ๋อ อ๋อโกะโกะ
อืม
โอ้ยตายละ
สี่คนสี่สไตล์
เออ
แต่แบบว่าน้องคุณคนเนี้ยเขาแบบว่าสเปคของเขาคือฝรั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
แต่ดูดูเป็นสไตล์คมๆมาเนาะ
ส่วนใหญ่จะนางเอกนะฮะ
เชอร์รี่
อ่ะ
อืม
เชอร์รี่สตรอเบอรี่แบบ
เอาละอีกก๊อฟอีกก๊อฟอีกก๊อฟ
ทุเรียน อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ก๊อฟ
เออแต่แต่ดูรู้รู้ว่าน่าจะชอบลูกครึ่ง
ก๊อฟเนี่ยชอบฝรั่งเพราะอะไรเขาบอกว่าอกหักกับคนไทยมาเยอะจริงไหม
ไม่เกี่ยวพี่จริง
เออแม่กูถามพี่มึงอีกก๊อฟ อกจริงไหมอ่ะต้องถามแซนแบงค์
อ่ะ
อ่าใช่ฮะ
ก๊อฟ ส่วนใหญ่จะโดนผู้หญิงหักอก
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอ
อืม
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
คนใหญ่คนใหญ่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคบกับคนไทยน้องคุณจะโดนผู้หญิงหักอกแล้วเขาบอกว่า
ครับ
ทุกครั้งที่ก๊อฟโดนหักอกปุ๊บมันจะร้องไห้เหมือนเด็กเลยจริงไหม
ก็
แต่ก่อนแต่ก่อนครับ
จริงครับจริงครับ
ยังไง
กูถามพี่มึงไอ้ก๊อต
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
อันนี้ความโคตรน่ารักอันนี้คือความน่ารักคือมันเออใครเคยเล่าอีไม้เคยเล่าพี่มดเวลาพี่มดอย่าไปล้อมันเยอะเพราะว่าถ้าสมมติไปล้อมันเยอะไอ้ก๊อฟมันร้องไห้เหมือนเด็กจริงๆ
เออ โอ
แล้วเขาบอก
้
ไม่มี
เขาก็จะคน
นี่โตแล้วแต่ก่อนแต่ก่อนร้อง
คน คนที่จะปลอบเขาได้ก็คือพี่ชายเขานั่นแหละเขาจะคอยไปหาพี่ชายเขา
โห
คือ
อืม
ยังไงเมื่อก่อนน้องคุณเวลาที่อกหักจะมามาหาคุณสองคนเนี่ยยังไง
ไม่มานะ
ก็ก็ก็มีนะมีมีบ้าง มีมีโทรมาฮะ
เขาปรึกษา
มีโทรมา
มีตอนนั้นน่ะ
ไหม เขาปรึกษาไหม
ส่วนมากส่วนมาก moment มันจะอยู่ข้างนอกครับ
อืม
เคยจำได้เคยไปนั่งร้องไห้อยู่นะแกรมมี่ตรง ตรงแบบตรงปั๊มข้างๆอะครับอยู่ในมุมอยู่ในมุมพงหญ้า
โอ้
อืมอืม
อยู่ในมุมพงหญ้า
โถ
ครับ
เอ็นดู
แต่ตอนเด็กๆตอนนี้คือประสบการณ์โชกโชนครับคือไม่ค่อยมีอะไรมาแบบทำร้ายได้เท่าไหร่เฉยๆ
เออ คนนี้ไปเจอยังไง
อืม
สาวฝอเนี่ยไปเจอที่ไหนยังไง
เพื่อนของเพื่อนแนะนำให้รู้จักแล้วก็แล้วก็เห็นรูปก็น่ารักดีก็เลยทักไปคุยอะไรอย่างงี้
อืม
โถ
แล้วก็ชวนไปงานงานงาน
อ้าวไม่ได้เจอที่วันเดอร์
เฮ้ย
music
ฟุตหรอ
ชวนไปงาน music festival
ก็จะพูด
คือหมายถึงว่าเพื่อนแนะนำแล้วเห็นรูปแล้วก็ไปทักเขาเลย
อ๋อ ใช่ครับก็ก็เลยคุยแล้วก็ใช่แล้วก็ก็ชวนไปงานเพราะว่าแบบไปกับเพื่อนแบบผู้ชายหมดเลยเงาเงาแก๊งเพื่อนผู้ชายครับ
ไป
อืม
ก็ลองชวนไปดูอย่างเงี้ย
โอ๊ย
นะครับ
แล้วก็แล้วเขาก็ไปด้วย
อืม
ก็ก็มาก็มามาอยู่ที่งานเจอกันในงานครับ
อืม แล้วก็คุยกัน
ครับ
ถูกใจหนึ่งปีแล้ว
ครับ ปีหนึ่งครบปีหนึ่งแล้วครับ
ทำไมถึงไม่เห็นให้สัมภาษณ์พร้อมๆกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแฟนไม่อยากออกหรือว่า
ไม่เออไม่ไม่เขาอยากให้แบบ
ภาษาด้วยป่ะ
เออภาษาด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแบบอืม
อืมอืมอืม
งงอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้เคยเจอแบบ
สื่อเยอะๆ
เหมือนในการถ่ายหรือแบบอะไรเยอะเพราะว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบคือเขาทำ YouTube กับก๊อฟอะตอนแรกเริ่มจากทำเล่นๆกันก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ่ายไปถ่ายมาแล้วคือพอเริ่มมีเหมือนแบบมีคนชอบเขาอย่างเงี้ยเหมือนคนเริ่มไปดูเขามากกว่ามาดูก๊อฟละข้างใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ยเขาแบบก็เริ่มมีคนรู้จักแล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบไปปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บาร์หนึ่ง
อืม อืม
ก๊อฟก็ยืมชุดมาจากงานอีเวนต์เพราะว่าเขาบอกว่าก๊อฟถ่ายรูปให้ดูว่าก๊อฟแต่งตัวเป็นแดร็กคูล่านะอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยขอยืมเข้ามาได้ไหมเดี๋ยว
อืม อืม
I จะได้แต่งด้วยแบบจะได้แต่งเป็นแฟนซีแฟนซีแล้วไปที่นี่กันอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก๊อฟก็คิดในใจว่าถ้าแต่งขนาดนี้หัวเขียวเดี๋ยวคนจะแบบต้องแบบถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันไม่ private เท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็ไปถึงก็
อืมอืม อืม
ก็โดนอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็เหมือนเขาก็แบบไม่ชินเขาไม่เขาตกเขาเขาตกใจกับการที่แบบเดินไปทุกโต๊ะเดินไปทุกโต๊ะจะขอถ่ายรูปคู่กันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วคือวันนั้นเขาด้วยความแบบเขาแบบอยาก
อ่า คนมาหล่อ
spend time กับเราอะไรเงี้ยแบบ
อืมอืมอืม
แต่มันก็ผิดคาดอะไรเงี้ยก็เลยวันนั้นก็เลยกลับ วันปกติ
ทุ่มเทไหมเวลาที่มีแฟนเนี่ยทุ่มเท
เออน้องสองคนใครมีแฟนแล้วทุ่มเทมากกว่ากันต้องถามพี่
อืม
ก๊อฟนะ
ก๊อฟ
ก็ ยังไงก็ทุ่มเทมากเลย
ไม่ไม่มีมันจะร้องไห้เหรอเวลาเวลาเวลาเลิกกัน
อันนี้ตอบแบบเร็วมากเลย
เขาเป็นคนทุ่มเทอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเขาทำทุกอย่าง
อืมอืม อ่า
อืมดู
แบบเต็ม
เต็ม
ดี
ที่
ที่
เลย
ใต้โต๊ะไปเท่าไหร่เนี่ย
ใต้โต๊ะ
แล้วไหมล่ะ ไม้นี่คือติดแฟนไหมเวลามีแฟน
ไม่ไม่รู้เลยครับไม้เป็นคนแบบ
ไม้ไม้ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงฮะ
เขาจะไม่ค่อยบอกใครไม่ค่อยอะไรยังไงใช่
สูงมาก
ใช่ฮะ
ไหมอืม
ไม่รู้เลยว่าคุยกับใครอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดเรื่องของไม้เนี่ยเขามาปรึกษาเราไหม
ไม่เลยครับผมก็รู้พร้อมๆพี่อะครับ
จริงเหรอ
อุ้ย
เหรอ
อืม
จริงป่ะ
จริงครับ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ฮะ
อย่างก๊อฟอะก๊อฟน่าจะสนิทกับไม้ที่สุดเห็นเขาบอกก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่สงสารน้องที่สุดเลย
ครับ คือตอนเด็กๆอ่ะจะคุยกันน้อยพอโตขึ้นมาแล้วเริ่มคุยกันมากขึ้นมันก็มีบางทีที่เราบอกไหมว่าเฮ้ยบางบางเรื่องอ่ะบอกก็ได้นะเฮ้ยมันไม่ใช่แบบเก็บไว้คนเดียวบางทีไม้มันเป็นคนชอบแบบเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวแล้วคิดคิดว่าทำอย่างนี้ดีไหมอย่างงี้ไม่ไม่ไม่กล้าเล่าให้ฟังเลยอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังเออเขาก็แบบเปิดใจมากขึ้นก็แบบเริ่มเล่าเริ่มอะไรเงี้ยเพราะ
อืม อืม
อืมอืม
เพราะสุดท้ายแล้วแบบ เฮ้ยเราเราเป็นพี่พี่น้องกันอะสุดท้ายเราไม่มีใครที่แบบทำร้ายอยู่แล้วอะ
อืม
เราก็มาช่วยกัน
อืม
solve แบบแก้ปัญหาอะไรเงี้ยครับอืม
อืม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 
อืม
สุดท้ายหลังๆไม้ก็แบบเล่าแบบเล่าแบบ
อืม
เล่าหมดเลย
detail เล่าหมดเลย
แต่พี่น้องบ้านนี้ก็ดีอย่างหนึ่งอยากจะร้องไห้ก็คือจะร้องไห้กับพี่กับน้องอย่างที่บอกไม้เสร็จสัมภาษณ์จากคุณหนุ่มกรรชัยปุ๊บก็ไปหาคุณที่คอนโดเลย
ครับใช่ใช่ก็ก็หลังๆก็แบบมาเจอกันที่คอนโดบ่อยบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
เป็นแบบเป็น safe house
สภาพจิตใจของน้องตอนนั้นมีพี่ๆทุกคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดเลยนี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องคอนโดคนนึงอีกคนนึงก็มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน
คนนี้โดนเรื่องคอนโดตลอดเลย
คอนโด ตอนนั้นน่ะแต่ละคนให้กำลังใจกับน้องชายคนที่แบบว่าเพราะว่าไม้ถึงขนาดมีข่าวเป็นโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำไปเนี่ยแต่ละคนให้กำลังใจน้องกันยังไง
เออ
ก็บอกเขาว่าแบบอืมเสียใจได้แต่ก็อย่าอย่าไปทำอะไรที่มันแบบทำร้ายตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืมตอนนั้นสถานการณ์เป็นไงที่คุณคิดว่ากลัวว่าน้องจะไปทำร้ายตัวเอง
เหมือนกับ <coughs> ติดต่อไม่ได้
อืม
แล้วก็แบบก็กลัวในใจก็กลัวเพราะข่าวมันกำลังมาแล้วมันกำลังแรงครับ
อืม
ก็เลยแบบ เอ๊ะน้องจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างคุณหนุ่มเองสัมภาษณ์ปุ๊บจบรายการปุ๊บคุณไม้ร้องไห้อย่างหนักเลยร้องไห้เหมือนเด็กเลย
อืมอืม ครับ
รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
อันนี้คุณถามผมแล้วเหรอ
ถามพี่หนุ่มค่ะถามใครล่ะคะเพราะพี่เขาพูดไม่เก่งก็ต้องเป็นเธอแล้วค่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ไป
แซนแบงกอบไหมและหนุ่มกรรชัยเอ้ยแต่พี่หนุ่มเป็นเหมือนกาวใจเลยนะ
ไม่ได้ไปกวน
ไม่ก็เป็นเหมือน
ก้าวใจ
เหตุการณ์เนี้
อืม
เป็นเหมือนพี่ชาย
ย
เอา
ว่า
คนหนึ่ง
พี่หนุ่มอุ้ย
เอ
เลย
เห็นไหมล่ะ
ไม่ให้ไม่ให้คือคืออย่างนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือวันนั้นที่พอเขามาร้องไห้อ่ะ
อ อืม
คือเรารู้ได้เลยว่าสภาพของไม้ตอนนั้นน่ะคือเขาเครียดมากนะ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขาก็เก็บไอ้ความรู้สึกของเขาไว้เยอะมากอ่ะ
อืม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 
เพราะเขาพูดมาคำหนึ่งอะรู้สึกได้เลยที่ที่เขาที่เขาพยายามจะบอกว่าสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยเขาไม่อยากเป็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบมันมันน่าสมเพชอ่ะแล้วมันมันมันรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม อืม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 
เขาเลยแบบ ไปใหญ่เลยอ่ะอืม
หรออ่าอ่าอ่าเข้าใจ
เหมือนเก็บมาหลายปีด้วย
เออ
ยังไง
อะไรเงี้ยอืม
เหมือนเขาเหมือนเขา
อ่ะ
เก็บมาหลายปี
เก็บมาหลายปีอ่ะ
อย่างก๊อฟก๊อฟบอกว่าพี่น้องตัวเองเก็บเก็บ
อืม
เก็บอะไรมาหลายปีวันนั้นก๊อฟบอกให้น้องระบายออกมาเลย
อืม
มันก็อย่างอย่างที่ที่เขาได้สัมไปแหละพี่คือแบบ
อืม
มันเป็นเรื่องที่มันมันลากยาวมาใช่ไหม
อืมอืม
แล้วพอลากยาวมาแล้วมันมันหลายปีที่แบบเขาไม่พูดอะไรอะอย่างที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่พูดอะ
อืม
อืม
คือถ้าเป็นก๊อฟอะคือพูดไปแล้วอะ
ไปแล้ว
อืม
อืม
สองสองวันแรกอะ
วันนั้นคุณก๊อฟมาออกรายการก็ถูกสั่งไว้เหมือนกันว่าแต่เย็นๆนะอย่าพูดอะไรออกไป
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นคือแบบ
ใช่ไหม
ไม่ไม่พูด
รู้สึกว่าถ้าก๊อฟไม่อยากให้แบบ
อ่า
มันมันไปมากกว่านี้ก๊อฟก็เลยแบบพยายามแบบ แบบ
อืม
อืม
บีบไว้ใช่แบบให้แบบอืมโอเค
แล้วก็บอก
เพื่อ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 ให้มันผ่านไปได้ด้วยดีโอเค
ตอนนั้นให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
คือเขาก็รักลูกมากเราก็เข้าใจว่ารักลูกแล้วแบบผูกพันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันมีปัญหาแล้วมันกระทบลูกเขาก็แบบเออค่อนข้างเครียดค่อนข้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออคอยปลอบคอยอะไรอยู่
อืม
ใครเอางี้ใครติดหลานมากกว่ากันดีกว่าเวลาหลานมาอยู่จะเห็นก๊อฟจะเล่นกับหลานเยอะที่สุด
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก๊อฟ ก๊อฟจะ
ก็เล่นกับหลาน
นะ
ก็มีจริงๆก็มีวันหนึ่งหลานก็มามานอนค้างที่บ้านอะไร
อืม
อืม
อย่างงี้ด้วย
บางทีก๊อฟก็ไปรับ
ก็ ใช่ก็ไป
อ๋อเหรอก๊อฟมีหน้าที่รับส่งเขาอยู่แล้ว
ก๊อฟก็ไปรับด้วย
ไม่ไม่นานๆทีมี
หมายถึงว่าไป
นานๆทีอ่า
ไปบ้างถ้ามีถ้ามีโอกาสก็ไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมอืม
ก็ขอ add เขาไอ้นี่ไปด้วยอะในในนาฬิกาเขาอะครับ
เออเออ
อืมอืม
เพราะว่าอยากคุยกับหลานด้วยบางทีแบบว่าเผื่อเขาตอนช่วงวันแรกๆนี่แบบโหโทรกระหน่ำมาเลยโทรทุกตอนอะไรเงี้ย
อืม
หลานน่ะเหรอ
อืมอืม
เออใช่แล้วก็แบบส่งอะไรส่งแชทมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า
กำลังน่ารักอะเนาะเธอ
ใช่ใช่ใช่ ก่อน
แล้วเอาจริงขอคำถามถามแบบ private จริงๆคือ
อืม
ไหมอ่ะเวลาที่เขาคิดถึงลูกเขาอ่ะพวกคุณก็จะดูออกเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาอยากเจอลูกเขามากลักษณะของเขาจะเป็นไงที่เวลาที่
คือจริงๆอ่ะ
เขาไม่ได้เจอลูก
ก๊อฟกับไมค์เองแต่ละคนอ่ะอยู่กันคนละที่ตอนเนี้ยคือเราไม่สามารถ
อืมอืม
อืม
มาเห็นณ moment นั้นได้เลยว่าเขาคิดถึงไหมหรือยังไงแต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วว่า
รู้สึกยังไง ใช่
ว่ายังไงคนเป็นพ่ออะยังไงก็ต้องก็ต้อง
คนเป็นพ่อเนาะ
อืม
อยากเจอแล้วการที่เขาแบบพยายามแบบหาเวลาวันเพื่อไปเจอหลานอะไรเงี้ยเขาพยายามทำตรงเนี้ยเพื่อเหมือนกับว่างานเขาจริงๆงานเขาก็
ต้องเออเจอ
งานก็ยุ่งมากเออเข้าใจ
สำคัญน่ะเออ แต่ว่าเขาก็พยายามแบบเอาตัวเรื่องของ Max Max เป็นหลักอะไรเงี้ยครับแบบให้แบบวันให้ได้เขาจะต้องไปเจอหลานก่อนที่เขาจะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม ผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วพี่ๆแต่ละคนให้กำลังใจอะไรทำให้พี่ให้น้องตัวเองอ่ะผ่านลุงลุงเนาะอันนี้ถือว่าเป็นลุงกันหมดเลยนะ
ใช
ลุ
่
สามคนเนี้ยลุงหมดเลยนะเนี่ย
งลุงลุงลุง ลุง
ให้กำลังใจน้องคนนี้ยังไงถึงผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้
ก็จริงๆคือก๊อฟว่าก็คุยอ่ะคุยคุยกับเขาบ่อยๆในช่วงนั้นแล้วก็
อืม
แล้วก็ให้เขาระบายมาบางทีอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆจริงๆน้องหญิงก็อยู่ก็โทรหาหญิงกันวิดีโอคอลกันมีกลุ่มอยู่อะไรเงี้ย
อืม
คือน้องสาวอีกคนหนึ่ง
ใช่ใช่อยู่เมืองนอกน้ำมันมาแล้ว
อืม อืมอืมคือต้องบอกแบบนี้ปกติบ้านนี้เนี่ยนะเขาจะรวมตัวกันทุกวันเกิดแล้วก็เทศกาลอื่นๆอย่างปีใหม่เนี่ยมี
อืม
plan อะไรบ้างไหมที่จะเจอกันรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยกับครอบครัว
ยังไม่ได้ plan เลยว่าจะไปไหนแต่ว่าล็อกวันส่วนตัวไว้อยู่
อ
ช่วงปีใหม่
ื
แต่ถ้ามีงานก็รับงาน
ม
<laughs> แต่ส่วนใหญ่จะต้องเอาแบบว่าครอบครัวจะต้องมาเจอหน้าเจอตากันสังสรรค์กันปกติกันเลยเออเป็น
อืม ต้องเจอกัน อืม
มีวันเกิดแล้วก็มีแบบบางทีก็แบบไปนัดกินข้าวกันคุยอะไรเงี้ย
อืม
คุยกัน
อ่า
ในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับเรามีชุดของขวัญปีใหม่สุดพิเศษคุณที่ทำให้ทั้งคนรับแล้วก็คนให้เนี่ยมีความสุขสดใสตลอดปีเลยนี่
อ่า
อืม
เลยครับชุดของขวัญ Scott The Blooming Happiness ฮะ
อ่
นี่ค่
ค
า
ะ
รับครับ
นี่สุดจริง
นี่จะบอกว่าเป็นชุดของขวัญที่มีประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์มากนะเพราะมาพร้อมกับกระดาษปลูกได้
ใช่ อืม
ๆอ่าอยู่ตรงนั้นเลยที่ห้อยๆอยู่นั่นน่ะเห็นไหม
นะเห็นไหมฮะ
อ่าในนั้นเลย
เป็นเมล็ดพันธุ์ผักให้มาปลูกด้วยครับเช่นผักกวางตุ้ง
อืม
อ๋อ
คะน้ามะเขือเทศ
นี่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 ไง
ปลูกได้เหรอครับ
อ่านั่นแหละ
อยู่ในนี้
ไหนคุณโออ่านที่เขาว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่ต้องฉีกกระดาษค่ะ แล้วก็รดน้ำวางลงบนดินรดน้ำประมาณหนึ่งถึงสองครั้งเช้าเย็น
เออ
อืม
จะได้กวางตุ้ง
โอ้อันนี้ง่ายมากอยากเอาไปให้ลูกสาวปลูก
รับประทาน
อืม
อืม
นี่เรามอบให้กับครอบครัวนี้ไปเลยนะครับไปปลูกในช่วงเวลาดีๆด้วยกัน
ขอบคุณครับ
นี่วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะร้าน Arno Bush and Eatery อยากให้คุณมาลองกินสปาเกตตี้โอ้ย
เออ เขามีอะไรบ้างฮะมีอะไรบ้าง
มีสปาเกตตี้แซ
เยอะ
ไก่ทอดซอสอาโน
คุณกินไปคนเดียวหมดเลย
ไม่กินไปแค่สามสี่ชิ้น
อ๋อเหรอ
อุ้ยแต่ signature เขาเป็นเนื้อเป็นเนื้อแล้วก็เป็นเบอร์เกอร์
ขอบคุณแซนด์ แบงค์ฮะ เดี๋ยวเราไปบุกกันแบบคอนโดใหม่ที่โอ้โห
สวยงาม
ไม่ใช่สวยงาม
กระเบื้องกระเบื้องก็เป็นสีๆนะ
เก๋ๆ
มันบ้าดิอ่ะ
Change living room แอล อี ดี to red จะทำใครหน้า
นี่ สนิทกันหรือตีกัน
ตีกันเลย
พี่ผมเดินผ่านผมดับ
อุ้ยเหรอ
จริง
บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ